หัว
อ่าตอนนี้ครูพัฒน์คิดว่าโอเคมีคนมาบอกว่าสามสิบหก ติดอยู่ที่สามสิบหกคูณกับสิบสองว่าเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
นะครับตรงนี้มันคือการคูณเลขสองหลักถ้าเลขหลักเดียวคูณกันอย่างเช่นสามสิบหกคูณกับสองอย่างเงี้ยตอบเท่าไหร่ เธอไปตั้งคูณยังไง
อ๋อเหมือนที่เราทำเลย
เธอตั้งคูณยังไงครับถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยตั้งคูณยังไง
สอง
เอาสามเขียนสามสิบหกก่อน คูณเอาเลขสองตรงกับเลขหกแบบนี้ขีดเส้น สองหก ไล่อย่างนี้นะไล่ทีตัวอย่างนี้นะ
สอง
สองหก
สิบสอง
สิบสองแล้วก็ทด หนึ่งใส่สองทดหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับบวกธรรมดา
เป็นสี่
แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้สองมานี่แล้วทีนี้เอาสองต้องมาแบบแนวเฉียงตรงนี้ ดูนะดูนะการคูณเลขหลักเดียวนะตรงนี้นะ สองหก
สิบเก้า
สิบสองโทษโทษโทษสองสาม
เก้าสองสาม
สองสามเก้าเลย สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสาม
หก
หกหกบวกหนึ่ง
แปด
แปดอีก
เจ็ด
เฮ้ยอะไรวะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
หกบวกหนึ่งทำไมได้สี่เอ้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ทะโลเนี่ย
ไอ้ฉลโ
เรียกว่าทะโลเลยเนี่ยเจ็ด สักและตอบเจ็ดสิบสองตรงนี้ต้องตอบเจ็ดสิบสองแต่ทีนี้มันมีสองหลักนะครับตั้งเหมือนเดิม คูณตั้งเหมือนเดิมให้ตรงกัน แล้วก็ยิงมานี่ยิงมาทีละตัวสองมานี่สองมานี่ นะครับคิดเหมือนเดิมสองหก เท่าไหร่
สอง
สิบสองสองทดหนึ่งสองสามหกทดหนึ่งเป็นใส่ให้ตรงกันทีนี้
สอง
เมื่อสองไปหมดแล้วต่อไปเลขหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไปด้วย แต่หนึ่งเนี่ยมันอยู่หลักนี้มันต้องตรงกันเพราะฉะนั้น เทคนิคการใส่ตัวเลขต้องใส่บรรทัดที่สองเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่ศูนย์รอไว้ทุกครั้งนะครับดูนะศูนย์ตัวแดงนี่อย่าลืมให้ตรงเลขนี้ครับ ใส่ทุกครั้งข้อนี้
ผม
แล้ว
จะตอบ
ทำไมต้องใส่ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่หลักนี้มันต้องหนึ่งต้องตรงอันนี้ตรงกัน อันนี้เรื่องเรื่องใหม่นะ ทีนี้หนึ่งทีนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อกี้สองคูณหก สองคูณสามทีนี้เอาเอาหนึ่งไปคูณมั่งหนึ่งไปคูณหก ได้เท่าไหร่ หนึ่งหกได้ ได้หกหกนะหกต้องใส่ให้ตรงกับเลขหนึ่งนี่ครับเราก็เลยใส่ศูนย์กันไว้ ทีนี้มาหนึ่งหกไม่มีทดนะครับหนึ่งก็ไปคูณกับสามต่อ หนึ่งสามได้สามสามเนี่ยให้ใส่ถัดจากเลขหกมานะ นี่นะครับแล้วก็ขีดเส้น แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก มันจะมีสองบรรทัด ถ้าคูณเลขสองหลักจะมีสองบรรทัดแบบนี้ ตัวแดงเนี่ยตัวที่จะพลาดบางคนเขียนเลขหกไว้ที่ตรงนี้เลยที่ไม่ถูกต้อง ศูนย์ต้องใส่เสมอ เดี๋ยวครูถ้าเจอโจทย์ข้อนี้ครูจะย้อนวิดีโอนี้มาดูนะว่าครูสอนแล้วนะ สอนแล้วถ้าเธอไม่จำนะเธอจะถูกว่า ว่าเธอสอนแล้วไม่จำนะ แล้วครูมีหลักฐานนะวิดีโอครูนะ เดี๋ยวจะกลับมาดูนะ เอาบวกกัน
สอง
บวกกันธรรมดา สองเจ็ดบวกหก เท่าไหร่ วันหนึ่งบวกเป็นไหม
บเป็น
แหลมแหลม เจ็ดบวกไปเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามเจ็ด
ฮะสิบสาม โอ้ เก่งพวกวัด
อะไรอ่ะ
เอาแล้วเอาไอ้ก็ไม่นะ
จริงนะ
เป็นสิบสาม ใส่สามทดเลย
หนึ่ง ไม่ครูเขาไม่ให้มา
ใส่สามทดเลยครับ
พี่เขา
ใส่สามทดอะไร
หนึ่ง
มันเป็นสิบสามใส่สามทดอะไร
หนึ่ง
ทดหนึ่งแบบนี้ตรงนี้ครับตรงนี้มันเหมือนไม่มีเลขอะไรนะมันเหมือนมีศูนย์อยู่นะศูนย์บวกสามมีนะคิดแบบนี้ มันมีทดตรงนี้ก็เป็นหนึ่งบวกศูนย์บวกสามเป็นเท่าไหร่
สี่
เป็นสี่ตอบสี่สี่สามสอง
โอ้โหผิด
วันหนึ่งคิดได้นะ อายเขานะ
หนูเอาหนูก็บวกได้
บวกกันนะ
หนูเอา
อันนี้มันคืออะไรครับสี่สามสองมันคืออะไร
จำจำหวี
กล้วย หอม สามสิบหกหวี ในแต่ละหวี มีสิบสองผลก็มีทั้งหมดกล้วยหอมกิโล
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยสามสิบสองผลตอนนี้ครับมีกล้วยหอมอยู่สี่ร้อยสามสิบสองผลทั้งหมดนะ กล้วยหอมเธอรู้จักหวีไหมบ้านเธอพวกรู้อยู่แล้วมันมีเป็นหวีหวีอ่ะ
พี่ยอดหนูเป็นเป็นแบบ
ตอนนี้มีกล้วยหอมอยู่ทั้งหมดสามสิบหกหวีเรียงกันเป็นพืชเลยนับลูกแล้วมีทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบสองลูก ผล เอามาทำอะไรกัน
ถ้ามึงไม่กล้าไปกูไม่อยาก
นำทั้งหมดมาทำอะไรกัน
ไปค่ะ
ขายไปผลละ สามบาทแล้วเราจะทำอะไรกัน
แล้ว
ถ้าเป็นแม่ค้าครูบอกแล้วถ้าเป็นแม่ค้าจะทำไงใช้เครื่องหมายอะไร
เอา
นี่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 ยังไม่ลบเลยนี่แม่ค้าจะได้เงินต้องใช้เครื่องหมายอะไร คูณเหมือนกับเธอตอนนี้เธอเป็นแม่ค้าอยู่เธอเอาไปขายต่อ เอาสี่ร้อยสามสิบสองคนไปขายต่อไม่ต้องคิดเลยถ้าเป็นแม่ค้าคือการคูณจำไว้เลยครับ มันมันก็เหลือเอาสี่สามสองเนี่ยมาคูณกับสามจบได้เงินกี่บาทเป็นสิ่งที่แม่ค้าจะได้ นะครับเพราะคำตอบคือเอาสี่ สาม สองมาคูณกับสามเท่าไหร่ก็ว่าไป เอาทีนี้พอมาคูณกับสามปุ๊บเธอจะใช้ตรงนี้หรือตรงนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งไหน ฝั่งนี้ที่เพราะมันคูณแค่สามคูณสองเนี่ยเอาตั้งคูณเร็ว ต้องมีส่วนร่วมนะ